สวัสดีครับกับผมนายสราวุธ เครือวัลย์นะครับ หรือเรียกว่าโหน่งปีนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงที่ได้เป็นประธานจัดงานตานก๋วยสลากของสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันปีนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคม และประธานที่ปรึกษารวมถึงสมาชิกสมาคมชาวเหนือทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติอย่างสูงในปีนี้ครับ ปีนี้ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือ ชาวใต้หรือว่าทุกๆ คนที่อยู่บริเวณนี้ในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาร่วมงานตานก๋วยสลากที่วัดม่าหนิกวันที่ 27-28 กันยายนนี้นะครับ นอกจากเราจะได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนาแล้ว ปีนี้ยังเป็นบุญใหญ่ครับ เพราะว่าเงินบริจาคทั้งหมดเนี่ยเราจะนำไปสร้างห้องน้ำให้กับพระมหาธาตุของวัดม่าหนิกนะครับ โดยที่ห้องน้ำทั้งหมดจะมีอยู่ 6 ห้อง เป็นหญิง 4 ห้อง ชาย 2 ห้อง และห้องน้ำของผู้สูงอายุ หรือว่าคนพิการอีก 1 ห้องนะครับ เราถวายให้กับทางวัดเพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพุทธศาสนิกชน รวมถึงพระภิกษุสงฆ์นะครับที่มาทำกิจกรรมที่วัดม่าหนิกแห่งนี้นะครับ ปีนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ 27-28 กันยายนนะครับ มาร่วมงานกันประเพณีตานก๋วยสลากของชาวเหนือครับ สมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้างานการก่อสร้างห้องน้ำสำหรับถวายให้กับพระธาตุพระมหาธาตุวัดมะนิกนะครับ ตรงนี้คือเป็นภาพตอนห้องน้ำสำเร็จนะครับ จะมีห้องน้ำทั้งหมด 6 ห้อง เป็นหญิง 2 4 ห้องชาย 2 ห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าพระภิกษุสงฆ์คนพิการอีก1ห้องครับ บริเวณรอบข้างก็จะเป็นการจัดสวนต้นไม้ของเราก็จะมีตั้งแต่รอบข้างแล้วก็ข้างบนนะครับ เพื่อทัศนียภาพที่สวยงามครับตัวอาคารของเราอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้งานก่อสร้างเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนนะครับ ผ่านมาได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์ งานของเราคืบหน้าได้รวดเร็วมากครับ ตอนนี้งานฐานรากตอหม้อ footing เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังทำคานคอดินและงานพื้นคอนกรีตนะครับ ซึ่งคาดว่าปลายสัปดาห์หน้างานพื้นน่าจะแล้วเสร็จครับ ตัวตำแหน่งของอาคารนะครับ จะอยู่ตรงแนวแกนตรงกลางของพระมหาธาตุเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ 1 ก็คือความสวยงาม 2 การเข้าออกที่สะดวกสบายครับ เพราะว่าบริเวณถนนตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดครับรถวีลแชร์รถเข็นก็สามารถเข็นขึ้นไปได้สะดวกสบายนะครับเราตั้งใจที่จะทำอาคารตรงนี้จากงบประมาณที่พี่น้องทุกคนนะครับ ช่วยกันบริจาคเข้ามาพร้อมกับวัสดุต่างๆครับ ซึ่งทางสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผู้รวบรวมงบประมาณทั้งหมดในงานตานก๋วยสลากปีนี้ 2568 ครับ เพื่อนำมาสร้างห้องน้ำให้กับพระมหาธาตุเพื่อจุดประสงค์ก็คือสำหรับพุทธศาสนิกชน พระภิกษุสงฆ์หรือว่า ชาวบ้านทั่วไปที่มาทำกิจกรรมในวัดนะครับ ตอนนี้ทางวัดยังขาดแคลนเรื่องห้องน้ำในการใช้สอยอยู่ครับ เพราะฉะนั้นห้องน้ำ 6-7 ห้องตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมาครับ ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ทั้งหมดครับผม ส่วนเป้าหมายของเราทั้งหมดนะครับ เราตั้งใจไว้ว่าจะให้แล้วเสร็จก่อนงานกฐินปีนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ปีนี้ครับ ส่วนท่านใดที่มีความประสงค์ที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ สามารถอนุเคราะห์มาเป็นทั้งวัสดุก่อสร้าง หรือว่าเป็นเงินบริจาคเพื่อสำหรับซื้อวัสดุและเป็นค่าแรงของผู้รับเหมาได้ทางหมายเลขบัญชีของสมาคมชาวเหนือภูเก็ตอันดามันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ